สวัสดีครับผมจะมาสอนวิธีการเติม ROV นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเช็คตังค์กันเลยครับ เข้าไปครับ ดู ตังก็มีอยู่113 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้า ROV กันเลย นะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดคลิปตอน เข้าเสร็จแล้วนะครับ ครับผมเราก็เข้ามาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ดูครับตัง ยังมีอยู่11นะครับ ตังยังมีอยู่11127นะครับเพชรก็มีอยู่142แล้วก็คูปองก็ยังมีอยู่150 150นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ครับรูปบวกนี้ ครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ครับเติมเงินเนี่ย กดเข้าไปครับ มันก็จะรอ แล้วจะเติมเท่าไหร่มันก็มีให้เลือกนะครับ นี่ เติมสัก1,000ครับ ไม่ใช่ เติม นี่ เติมนี่100มันก็จะรอ นี่ครับ กดผิดครับ กดผิดก่อน นี่นะครับผมก็จะเตะซื้อหนึ่งครั้งนี่ ถ้าผมซื้อไป เคยซื้อไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับเนี่ยกดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมัน นี่ก่อนสักแป๊บนึง ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาคุณชำระเงินสำเร็จนะครับ เป็นไง เดี๋ยวเรา กดตรงนี้สักแป๊บนึง นี่นะครับมันก็จะขึ้น นี่นะคูปอง ก็ได้มาแล้วนะครับ263ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับไลค์กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสวัสดีครับ